ลูกเขยมังกรบทที่สามร้อยสี่สาวน้อย โรงแรมดี เฉินเฟิงส่ายหน้าโรงแรมดียังไงก็อยู่สบายสู้บ้านไม่ได้ แต่สองแม่ลูกหลินเยนกับถังรั่วเสวียนทำเรื่องแบบนี้ออกมาได้ เขาเองก็คาดไม่ถึง แต่บ้านเป็นของหลินหลันหลินหลันไม่ว่าอะไรเขาก็ไม่คิดเข้าไปยุ่ง เซี่ยเว่ยกัวกับหลินหลันพากันไปหาโรงแรมอยู่ เฉินเฟิงอยู่ที่โรงพยาบาลดูแลเซี่ยเมิ่งเหยา คืนหนึ่งผ่านไปอย่างเงียบสงบ เช้าวันต่อมาเซี่ยเว่ยกัวกับหลินหลันมาผลัดเวรกับเฉินเฟิงที่โรงพยาบาล เฉินเฟิงกะจะกลับไปพักผ่อนแล้วพลันนึกขึ้นมาได้ถึงหวังซูเจินกับหลินหวั่นชิวที่เมื่อวานเขาช่วยพามาส่งโรงพยาบาล ตอนนี้ไม่รู้ทั้งสองคนเป็นยังไงบ้าง เฉินเฟิงมาถึงห้องพักของหวังซูเจิน พอเข้าห้องคนไข้เฉินเฟิงก็เห็นหลินหวั่นชิวนั่งอยู่มุมห้องกินหมั่นโถคนเดียว บางทีเพราะหมั่นโถค่อนข้างแห้งแข็ง ดังนั้นในการกลืนแต่ละคำเธอเลยต้องดื่มน้ำตามด้วยถึงจะกลืนมันลงคอได้ เฉินเฟิงถอนหายใจยาวเมื่อวานตอนเจอเธอครั้งแรกเขานึกว่าเธอมีโรคประจำตัวอะไรถึงได้ผอมแห้งแรงน้อยขนาดนั้น แต่พอเห็นภาพเบื้องหน้านี้แล้ว เขาก็เข้าใจ หลินหวั่นชิวไม่ได้เป็นโรคประจำตัวอะไร การที่เธอผอมขนาดนี้เพราะวันๆได้กินแต่หมั่นโถ ร่างกายเลยขาดสารอาหาร พอเห็นเฉินเฟิงเข้ามาหลินหวั่นชิวตกใจสะดุ้งเหมือนกระต่ายตัวน้อยๆรีบลุกขึ้นซ่อนหมั่นโถไว้ด้านหลังและทักทายเฉินเฟิงอย่างงกงกเงื่อนเงื่อนว่าพี่เฉินเฟิงพี่มาแล้วหรอ เฉินเฟิงยิ้มน้อยๆถามว่ากำลังกินอาหารเช้าหรอ อืม เธอพยักหน้าอย่างเขินๆและถามต่อว่าพี่เฉินเฟิงพี่ ทานอาหารเช้าหรือยัง ยังเลยว่าจะไปกินเนี่ยแหละเฉินเฟิงส่ายหน้าเขามองหลินหวั่นชิวหนึ่งทีไปด้วยกันไหม หา ฉัน ไม่ไปดีกว่าค่ะพี่เฉินเฟิงฉันทานอาหารเช้าแล้ว เธอรีบส่ายหน้าปฏิเสธใบหน้าแดงเรื่ออเล็กน้อย กินแล้วจะกินอีกไม่ได้หรอ เฉินเฟิงยิ้มน้อยๆ ฉัน เอาละไปกับพี่ละกัน เธอยังอยากพูดอะไรอีกแต่เฉินเฟิงดึงเธอไปโดยไม่ให้โอกาสพูดต่อ อืม หลินหวั่นชิวพยักหน้าก่อนเดินตามเฉินเฟิงไปอย่างว่าง่าย พอออกจากโรงพยาบาลเฉินเฟิงหาร้านซาลาเปาร้านหนึ่ง เดินเข้าไปนั่ง เถ้าแก่ขอซาลาเปาห้าเข่ง พี่เฉินเฟิงสั่งมาเยอะขนาดนี้กินหมดหรอ เธอถามเสียงเบา พี่กินไม่หมดยังมีเธอไม่ใช่หรอ เฉินเฟิงหัวเราะเหตุผลที่เขาพาเธอมาด้วยมีแค่อย่างเดียว คือช่วยบำรุงร่างกายให้เธอดูจากการกินอาหารของเธอแบบที่เห็นแล้ว ไม่เกินอีกหนึ่งเดียวเธอต้องเป็นโลหิตจางขั้นรุนแรงแน่ ฉัน แต่ฉันกินขนาดนี้ไม่หมดหรอก เธอก้มหน้าเสียงเบาเหมือนยุงบิน กินไม่หมดก็ต้องกิน เฉินเฟิงเข้มขึ้นมา ก็ได้ ไม่นานซาลาเปาห้าเข่งก็ยกมาเสิร์ฟเฉินเฟิงเทจิ๊กโฉ่วยื่นมาตรงหน้าเธอ กินสิ ค่ะ เธอพยักหน้าเบาๆหยิบซาลาเปาออกมาหนึ่งลูกและกัดเบาๆ เฉินเฟิงยิ้มหยิบซาลาเปามาลูกหนึ่งจิ้มจิ๊กโฉ่วเล็กน้อยและเอาเข้าปากเลย ไม่นานเฉินเฟิงกินเร็วดุจพายุทะลุฟ้า และจัดการซาลาเปาสองเข่งหมดในพริบตา ส่วนหลินหวั่นชิวเพิ่งกินไปได้สามลูก ที่เหลือของเธอหมดเลยนะ เฉินเฟิงเรอเล็กน้อยก่อนบอก หา เธอตกใจอ้าปากน้อยๆรีบส่ายหน้าปฏิเสธ พี่เฉินเฟิงฉัน ฉันกินไม่หมดหรอก ไม่หมดก็ทิ้งละกัน เฉินเฟิงยิ้มบอกเขาพูดแบบนี้เพื่อให้หลินหวั่นชิวกินเยอะหน่อย ไม่งั้นด้วยนิสัยขี้อายของเธอแล้ว คงไม่กล้ากินจริงจังต่อหน้าเขาแน่ ครั้งนี้เขาพาเธอออกมาก็ไม่มีความหมายนะสิ ทิ้งก็สิ้นเปลืองเกินไปสิคะ รู้ว่าเปลืองยังไม่รีบกิน เฉินเฟิงถลึงตาใส่สาวน้อย สาวน้อยรีบหยิบซาลาเปาเข้าปากต่อ สิบนาทีผ่านมาหลินหวั่นชิวจัดการซาลาเปาหมดไปหนึ่งเข่งครึ่ง ที่เหลืออีกสองเข่งครึ่งเฉินเฟิงไม่ได้ทิ้งแต่ให้ห่อกลับให้หลินหวั่นชิวเอากลับไป เพราะหวังซูเจินยังไม่ได้ทานอะไรเหมือนกัน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงตอนกลางคืน สองแม่ลูกหลินเยนและถังรั่วเสวียนแต่งองค์ทรงเครื่อง ออกจากบ้านเซี่ย ไปที่ร้านอาหารหงขาว พอทั้งคู่มาถึงหน้าประตูร้านอาหารก็มีรถหรูจอดอยู่เพียบเลย คนที่สามารถมาทานอาหารที่ร้านนี้ได้ ต้องเป็นคนระดับชั้นแนวหน้าของชางโจวเท่านั้น เพราะที่นี่แค่อาหารมื้อเดียวก็ต้องจ่ายขั้นต่ำห้าหกพัน ถ้ามีเหล้าอีกสักหลายขวดเข้ามาด้วย สามหมื่นห้าหมื่นยังไม่พอเลย ถังรั่วเสวียนนัดเขามาเลี้ยงอาหารที่นี่ เพื่อให้เกียรติลินจงเหวย ตอนนี้ที่หน้าร้านอาหารมีชายหนุ่มร่างท้วมเล็กน้อยยืนสูบบุหรี่อยู่ข้างรถหรูสีขาวพลางหันมองไปมา พอเห็นถังรั่วเสวียนและหลินเยนเขาตาเป็นประกายขึ้นมาก้าวเท้าไปหาสองแม่ลูกและเอ่ยปากทักทาย รั่วเสวียนคุณน้ามากันแล้วหรอครับ ท่าทีเกิ่งห้าวดูสนิทสนมมากเทียบกันแล้วท่าทีถังรั่วเสวียนกลับดูเย็นชา เธอไม่มองเกิ่งห้าวเลยสักนิดและเดินไปทางร้านอาหาร หลินเยนกลับยิ้มทักทายเกิ่งห้าว เราคือเกิ่งห้าวละสิเด็กคนนี้นี่ดูน่ารักจริงเชียว น้าเคยได้ยินรั่วเสวียนพูดถึงเธอด้วยนะ พอได้ยินหลินเยนพูดแบบนี้เกิ่งห้าวตื่นเต้นทันที คุณน้าคุณน้าพูดจริงหรอ รั่วเสวียนพูดถึงผมต่อหน้าคุณน้าบ่อยๆหรอ จริงนะสิรั่วเสวียนบอกว่าเรานะหน้าตาดี นิสัยอ่อนโยนมากเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้ชายไม่กี่คนที่เธอเคยเจอมาเลยนะ หลินเยนโกหกหน้าตาเฉยแต่ในใจด่าเกิ่งห้าวไม่เหลือดี มิน่าละรั่วเสวียนถึงไม่ชอบเกิ่งห้าว สมองมีปัญหาแบบนี้ให้ฟรีรั่วเสวียนยังไม่เอาเลย แหะแหะพอได้แหละครับคุณนาที่จริงผมก็ธรรมดานะด้อยกว่ารั่วเสวียนนิดหน่อยเอง เกิ่งห้าวยิ้มกว้างในใจวาดฝันถึงการแต่งงานกับถังรั่วเสวียนไว้เรียบร้อย แม้แต่ลูกของทั้งสองจะเรียกอะไรก็คิดไว้แล้วด้วย เอาละเกิ่งห้าวพวกเรารีบเข้าไปกันเถอะ ถึงในใจจะรำคาญแต่หลินเยนไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมา ทั้งสามคนมาถึงเขต วี ไอ พี ชั้นสองของร้านอาหารหงขาว เทียบกับห้องโถงชั้นหนึ่งแล้วสภาพแวดล้อมชั้นสองเขต วี ไอ พี เรียกได้ว่าดีกว่ามาก แน่นอนราคาก็พุ่งสูงด้วย เกิ่งห้าวจองที่นั่งโซนกลางไว้เป็นที่นั่งที่ดีที่สุดของร้านอาหาร สามารถมองเห็นบรรยากาศโดยรอบทั้งหมด แถมตรงข้ามยังมีการแสดงไวโอลินให้ด้วย พอนั่งที่หลินเยนอดไม่อยู่ถามขึ้น เกิ่งห้าวประธานหลินละทำไมไม่เห็นเขาล่ะ ประธานเขามีธุระจะมาช้าครึ่งชั่วโมง นะครับ เกิ่งห้าวหัวเราะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ